หนาวมาเหมือนกันเนี่ย
อืม ก็วันนั้นก็มาทีวัน แล้วก็หายไป แล้วก็ แล้วเมื่อเช้าก็เริ่มมาอีกทีหนึ่ง ใช่ อืม ก็จะ โอ้ อะฮะ อะไรอะ เอ่อ อะไรวะ Fresh
โอเค
<sniffs> อืม
นะพูดเลย
อะ สวัสดีครับ ลองดูสิครับ มาไหม
ได้ได้ได้นะ
Right you are Face into your iPhone
พยายามพยายามพูดแล้วหันมาทางโทรศัพท์หน่อยแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวเสียง voice มันจะเข้ามา
อะ ลองดู แล้วเดี๋ยวใช้เครื่องนี้ไปก่อน
เออ พูดใส่โทรศัพท์เลยอ่ะพูดง่ายไม่งั้นเดี๋ยวเสียง voice มันจะเข้ามาแล้วไม่จะฟังไม่รู้เรื่องอีก
อืม อืม ๆ อะ โอเค ลองดู อะ ไป วันนี้วันพุธแล้วนะ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ก็ ข่าวการเมืองไทยก็ เอ่อ ก็ถ้าดูความคืบหน้านะ ก็อาจจะเห็นได้ว่า การถอนกำลังทหารที่ชายแดนไทยพม่า เอ่อ ไทยกัมพูชาเนี่ย ก็เห็นทางฝ่ายกองทัพบกเขาก็ออกมาบอกว่า เอ่อ มีการถอนทหารแล้วนะฮะ เริ่ม เริ่มถอน อย่างเช่น เอ่อ รถถัง ผมใช้คำนี้แล้วกันนะ ใช้รถถังถอนละ เมื่อ เมื่อ เมื่อวานก็ดูข่าวก็ เอ่อ เริ่ม เริ่มที่จะ อ่ะ แสดงว่าทั้งหมดเนี่ย ก็น่าจะได้ เอ่อ ได้ข้อยุติบางประการเบื้องต้นนะฮะ เพราะว่าหลังจากไปลงนามกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ใช่ไหม ยี่สิบหก วันอาทิตย์ ใช่ ก็กัมพูชาก็เริ่มก่อน กัมพูชาก็เริ่มโดย เอ่อ ฮุนเซนออกข่าวในคืนนั้นเลยประมาณ สามสี่ ทุ่มนะฮะ แล้วก็กลายมาเป็นปัจจุบันก็คือไทย เมื่อคืนที่ผมดูก็บอกไทยเริ่มถอนนะครับ เริ่มถอนกำลังทหาร เห็นบอกว่าถอนอันดับแรกที่เห็น ที่กองทัพไทยพูดนะ กองทัพบกพูดก็คือ เอ่อ ตัวของ เอ่อ รถถังครับ ก็ อืม อ้อ ทีนี้ ย้อนมาอีกเรื่องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนจะมาพูดเรื่องนี้ เอ่อ ย้ำนะครับ วันนี้ใครที่มีสิทธิ์ใช้ไอ้คนละครึ่ง plus อะไรประมาณเนี้ย เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เอ่อ ก็เอาเหอะ ถ้าคุณต้องใช้ก็ใช้ไปนะครับผม ก็ถือว่าคุณใช้ด้วย แล้วก็เงินรัฐบาลส่วนหนึ่งนะ แต่ย้ำนะครับ เวลาพูดถึงเงินรัฐบาลเนี่ย ไม่ใช่เงินรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ มันก็เป็นเงินภาษีเรา ภาษีคนทุกคนที่อยู่บนประเทศนี้ แล้วก็ เอ่อ อะไรเดียว แล้วก็คือ มันก็ต้องเสียภาษีอะนะ ทีนี้ไอ้ ไอ้คนที่ได้คนละครึ่ง เอ่อ โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเนี่ย มันก็จะเป็น อันนี้หมายถึงภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะครับ ก็ ก็อย่างที่บอกอะ ก็คาดว่าน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้าง แต่ไม่รู้นะสำหรับผมนะ ผมเอาตัวเองก่อนนะ คือปกติผมก็ต้องกินข้าวอยู่แล้วอะนะครับ กินข้าวซื้อข้าวก็ต้องกินอยู่แล้วล่ะ แต่คง คนวันนี้คงไม่ตะกละกินแบบ สมมุติว่าได้คนละครึ่งมาเท่าไรอะ วันหนึ่ง เอ่อ ตกลงเขาให้เท่าไรวะ <chuckles> ดูราคาแล้วก็งง ๆ นะสามร้อย
สองร้อยกับสองร้อยสี่สิบไม่เท่ากัน
เออ ๆ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็คือปกติถ้าสมมุติผมกินข้าวจานหนึ่ง กินข้าว สอง จานก็ อะ สมมุติจานละ ห้าสิบห้า บาท สอง จานก็ ร้อยสิบ บาท วันนี้ผมคงไม่ตะกละกินเข้าไป เอ่อ ให้ครบ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ มันมัน
บวกค่ารถไปด้วยดิ มันมีค่ารถค่ารถเดินทางอะไรแต่มีอะไรที่มันเล่นได้อะเข้าได้
อะไรนะ? อ๋อ บางทีเขาต้องไปดู เออ คือถ้าตอนนี้รู้สึก ผมก็ดู ดูข่าวอยู่นะ แต่ว่าสรุปว่าใช้รถไฟฟ้าได้ไหมเนี่ย?คือ
ได้ได้
ได้ใช่ไหม สรุปว่าใช้ได้ใช่ไหม? อาโอเค
แต่สีเขียวใช้ได้ถ้าราคา สิบหกสถานีเดิม <coughs> เปิดเจอ <coughs> เปิดเจอพอดีสิบหกสถานีเดิมเนี่ยสิบห้าบาทแล้วก็หมอชิดมาสะพานควาย หนึ่งสถานีสิบเจ็ดบาทไอ้หมอชิดคือคูคต
เจ็ดบาท ใช่ เจ็ด บาท อันนี้คือส่วนต่อขยายเขาคิด
อ่า
อ๋อ คือจริง ๆ ของเดิมเขาคิด สิบห้า บาท คือของเต็มราคาคือ
ของเดิมสี่สิบห้าบาท
ไม่ ๆ เอางี้ เอา เอาข้อเท็จจริงที่ผมทราบอะ
อ่าราคาเดิมสิบห้าบาทใช่
จาก <unintelligible> เอ่อ คูคตเนี่ย ถ้าจ่ายราคาเต็มอะ คือ สิบห้า บาท ใช่ไหม ทีนี้ถ้าอย่างงี้ก็แสดงว่าจ่ายแค่
อืม
เจ็ด บาท แล้วก็ที่เหลือรัฐบาลก็ช่วยไปอีก อีกแปด
อืม
บาทอะ
คนละครึ่ง
เจ็ด เออ มัน ไม่งั้นมันต้อง เจ็ดบาทห้าสิบ อะนะครับ เจ็ดบาทห้าสิบ กับ เจ็ดบาทห้าสิบ ใช่ไหมครับ โอเค อ๋อ งั้นสรุปว่าใช้ได้นะ ก็โอเคแหละครับ อะไรที่ใช้ได้ก็ ก็ใช้ไป อะไรที่จำเป็นต้องใช้ก็ใช้ไปนะครับ
แต่สภาองค์การผู้บริโภคก็บอกยังแพงอยู่
เออ ก็ ก็ ก็ไม่ ก็ไม่ ก็ไม่เข้าใจอะ คือ คืออีสภาผู้บริโภค ผมก็ เขาไม่ได้ ไม่ได้ว่าเขาไม่ ไม่มีประโยชน์นะ เขาก็มีประโยชน์อะนะ แต่บางทีเวลาคิดอะไรประมาณเนี้ย มึงจะเอาอะไรฟรีนักหนาวะ เออ มึง คือถามว่ารัฐบาลไทยมันรวยเหรอ หรือว่าอีพวกสภาองค์การผู้บริโภคเนี่ย ทุกวันนี้มึงเอาเงินจากที่ไหนมา
อืม
อ้าวผมถามมึงใหม่ มึงทำงานเนี่ย มึงได้เงินจากที่ไหน มึงก็ขอคนอื่นเข้ามาทำอะ มึงไม่มีรายได้ตัวเอง ก็มันพออีพวก อีพวกเนี้ยที่เวลาทำงานแล้วไม่มีรายได้ตัวเองเนี่ย บางทีผมถึงได้ด่าไทย พี บี เอส ไงว่า เวลาทำงานเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเขาหรอก เขาต้องไปหาเงินมาเพื่อจะทำงาน แต่พวกมึงอะเงินไหลเข้ามาโครม ๆ ๆ นะ อย่างอีไทย พี บี เอส อะเงินไหลเข้ามาอย่างน้อยปีละ สองพัน ล้านเนี่ย ก็ทำงานได้อีลุ่ยฉุยแฉกมากอะนะ คือถามว่าถ้าต้องไปหาเงินเอง มึงจะมีปัญญา คือ คือไม่อยากพูดอะ พูดไปก็เดี๋ยวก็ด่ากันเองเปล่าๆนะครับ คือเวลาทำงานเนี่ย แล้วพูดง่ายๆคือดำรงชีวิตด้วยการหาเงินเองกับดำรงชีวิตด้วยการแบบได้เงินจากการมาจากขอเขา ขอเขาอะไรประมาณเนี้ย คือสภาองค์การผู้บริโภคไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ ผมว่าก็มีประโยชน์ แต่เวลาบางทีพูดเนี่ย มันดูกระแดะ มันดูกระแดะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อ อา ถามว่าถ้าเอาไงถึงจะถูกอะ ถูกยังไงอะครับ คือผมถามใหม่นะ อันนี้พูดอย่างงี้ก็คนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ผมไม่เข้าข้างรถไฟฟ้า ผมถามว่าการลงทุนรถไฟฟ้า มันกี่ตังค์ครับ มันกี่ตังค์ แล้วมึงมีปัญญาไหม ถ้ามันไม่มีใครมาลงทุน รัฐบาลมีเงินลงทุนไหมครับ รัฐบาลเนี่ยเอาง่ายๆ จะสร้างโครงการ Infrastructure ใหญ่ๆอ่ะ ส่วนใหญ่นะ ไม่มีเงินตัวเองหรอก ก็ต้องไปอย่างเงี้ยรถไฟฟ้าก็ต้องไปเปิดให้เอกชนมาประมูล ถามว่าถ้าเอกชนประมูลแล้วเขาไม่ได้กำไรเขาจะมาทำไหม อย่างอีองค์กรสภาผู้บริโภคเนี่ย อีคนผู้บริหารองค์กรเนี่ย ทุกวันนี้ก็ได้เงินเดือนเนี่ย มึงทำงานฟรีมึงทำไหม ทำป่ะ เออทำไหม สาลีอ๋องสมหวังทำงานฟรีไหม คือได้เงินทำไมยังไม่ได้เงิน ผมว่ารู้ว่าได้เงิน แต่ถามว่า เวลาพูดเนี่ยก็ขอให้ดูถึงเหตุผลหน่อยนึงนะครับ ไม่ได้ว่าองค์กรไม่มีประโยชน์ ผมถามว่า อะไรคือฟรีอ่ะ ชีวิตเธอเธอยังไม่ทำงานฟรีเลยอ่ะ เออ เธอขอฟรีอย่างเดียวสมัยก่อนที่รู้จักกันเนี่ย ก็เวลาเธอฝากข่าวพวกฉันเนี่ย เธอฝากข่าวฟรีหมด เออ เธอฝากข่าวฟรี เธอบอกว่าไม่มีตังค์ องค์กรไม่มีตังค์ โอเค อะไรที่เป็นประโยชน์เราก็ช่วย เราก็ไม่คิดตังค์อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถามว่าเธอทำงานเธอยังเอาตังค์เลย แล้วคนอื่นทำงานเขาไม่เอาตังค์เหรอ ที่ปัญหาคือผมก็ถามว่า โอเค อีรถไฟฟ้าไทยอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ไม่ได้บอกมันถูกหรอกนะ มันก็แพงอ่ะ แต่ผมถามว่า เงินลงทุนกี่ตังค์ ไม่มีเงินลงทุน ถามว่าถ้าตั้งแต่ตอนแรกเอกชนไม่มาลงทุนเนี่ย ถามว่ารัฐบาลมีตังค์ไหม มีแต่รัฐบาลต้องเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นอีกมากมาย ต้องแบ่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 งไป สมมติมีเงินร้อยบาทเนี่ย ก็ต้องกระจายกระจายไป แต่ลงทุนรถไฟฟ้าเนี่ย มันใช้โครงการเดียวอ่ะ มันเกินหนึ่งร้อยบาทเนี่ย คุณจะทำไหมล่ะ คุณทำโครงการรถไฟฟ้าอย่างเดียว คุณก็ไม่พอ แล้วโครงการโรงพยาบาล โครงการการศึกษาอะไรคุณ คุณต้องทิ้งหมดอ่ะ งั้นผมบอกว่าไอ้พวกนี้บางทีเวลามันพูดเนี่ย มันพูดแบบ พูดแบบอยู่ในโลกพระศรีอานอ่ะ อืม ถามว่า มันที่ไปเทียบเมืองนอกอ่ะ เทียบได้ แต่ก็ต้องเทียบค่าครองชีพของกันและกันด้วยอ่ะนะ ทีนี้ออกมา โอเคนะ พูดประเด็นนี้ผมว่า คือบางทีอ่ะ สมัยก่อนตอนผมเด็กๆอ่ะนะ ผมก็ตอนทำงานใหม่ๆ ผมก็คลั่งไคล้พวก NGO มากเลยนะ เพราะเราก็มองว่า โอ้ มัน มันเป็นองค์กรที่แบบ ไม่แสวงหากำไร มันเสียสละทุ่มเท พอตอนฉันโตขึ้นเรื่อยๆ ที่บอก อี NGO อันนี้ไม่ได้หมายถึงสาลีนะ หมายถึงหลายๆคนที่เรารู้จักนะ หลายคนที่ทำงานใน NGO อ่ะ ไม่อยากจะใช้ว่ายักยอกเงิน แต่ แต่ แต่มีรายได้จากการทำงานในองค์การ NGO ใน ใน ในหน่วยงาน NGO อ่ะ เอ่อ ไม่ใช่ทุกคนที่เลว ทำงาน NGO ทุกคนไม่ได้เลวหมด แต่บางคนที่จะไม่เห็นเนี่ยแบบ เฮ้ย NGO เงินเดือนกี่ตังค์วะ เฮ้ย ทำไมมึงส่งลูกไปเรียนต่างประเทศได้วะ ลูกมึงก็ไม่ได้ทุนนะ เออ เราก็ เราก็เช็ค เช็คกันไป เช็คกันมาเนี่ย แล้วก็หลังๆเราก็ อืม เราก็ไม่ช่วย หลังๆเราก็เลิกช่วยเท่านั้นเอง <coughs> คำว่าช่วยคือหมายถึงว่าเราลงไป บางทีก็ช่วย ส่วนใหญ่ผมจะช่วยเขาเรื่องข่าวอะ ลงข่าวลงเข่อ เอามาสัมภาษณ์สัมเภออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่าพอเราจับได้ เอ็น จี โอ บางคนเนี่ยใช้เงิน เอ็น จี โอ ใน ในการบำรุงกระเพาะตัวเองนะ อันนี้ คนที่รู้จักอะ คุณก็ลองไปเช็ค ๆ ดูครับ คือ เอ็น จี โอ ที่ดี ๆ อะ มี ไม่ใช่ไม่มี มี แต่ย้ำนะครับ ผมหมายถึงคนทำงาน เอ็น จี เอ็น จี โอ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องควักเงินตัวเองทั้งหมดนะ ยกเว้นคนที่รวยจริง ๆ แล้วก็โอเค ก็ เอ่อ เงินที่เข้า เอ็น จี โอ เนี่ย ก็ใช้ในการบริหารองค์กร แต่ตัวเขาเองเนี่ยที่เป็นคนที่ผมเห็นว่าเขาบางคนก็มีฐานะดี แล้วก็อยากจะทำงานเพื่อจะ เพื่อสังคม เพื่อโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ทำ เอ็น จี โอ แต่เขาก็ไม่เอาเงินที่เขาได้มาจากการไปขอทุนจากต่างประเทศ หรือทุนจากในประเทศอะไรก็ตามเนี่ย เขาไม่เอามาเป็น เอ่อ เงินเดือนเขาอะนะครับ เขาก็ แต่ว่าจ่ายให้ลูกจ้าง จ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าออฟฟิศ อย่างเงี้ย อันนั้นผมก็เข้าใจได้ แต่อี เอ็น จี โอ บางคนเนี่ย เอ่อ เอางี้แล้วกัน ส่วนใหญ่ก็ ส่วนหนึ่งอะ ส่วนหนึ่งก็หากินกับ กับเงินที่ได้ ถามว่าผิดไหม คือ คือทำงานอะต้องได้ค่าตอบแทนนี่ผมยืนยัน แต่ชนิดที่ไอ้ค่าตอบแทนที่มันมากเกินไป แล้วก็ยักยอกไว้ใช้อะ อันนี้ก็ แล้วผมพูดจริง อีหน่วยงานรัฐบาลไทยก็ไม่ค่อยมีปัญญาไปตรวจสอบ เอ็น จี โอ เพราะหน่วยงานรัฐบาลไทยก็โกงพอกันแหละ คืออีหน่วยงานรัฐบาลไทยก็โกงเงินภาษี โกงเงินงบประมาณของ ของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นมันเหมือนไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่อะ มันก็เลย แต่ย้ำนะครับ ประเทศที่ ที่เจริญ ประเทศที่ดีเนี่ย มันก็ต้องมีทั้งหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน แล้วก็หน่วยงาน เอ็น จี โอ เนี่ย มันก็ต้องช่วยกันทำงานนะครับ แต่ว่า เอ็น จี โอ ไทยเนี่ยบางทีดูแล้วก็ จำนวนหนึ่งกระแดะนะครับ ผมใช้ได้เลยว่า คือหลังจากเราคบ คบกันมานานๆเนี่ย เราเห็นจำนวนหนึ่งกระแดะ และจำนวนหนึ่งก็ เอ่อ ใช้ เอ็น จี โอ เป็น สปริงบอร์ด ในการกระโดดเข้าไป เอ่อ อยู่ในอำนาจทางการเมือง ที่บางคนก็กระโดดเป็น สส สว อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เขาก็อ้างว่าการที่เขาไปเป็นสสเนี่ย อยากเป็นสสหรือเป็นสว เพราะว่าจะได้ใช้อำนาจรัฐในการแก้ปัญหา ซึ่งอันนี้ก็ผิด ผิดตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับ เพราะ เอ็น จี โอ เนี่ยเป็นองค์กรที่เขาไม่ได้ต้องการอำนาจรัฐ เขาต้องการอำนาจของประชาชน อำนาจของคนทั่วไป เพื่อจะมาตรวจสอบถ่วงดุล คานอำนาจ เพราะฉะนั้นอีพวกที่บอกทำ ดิฉันทำงาน เอ็น จี โอ เอ่อ ไม่ต้องดิฉันก็ได้กับผมก็ได้นะ เดี๋ยวดิฉันจะดูพุ่งเป้าหมาย เพราะมันเป็น เอ็น จี โอ คนหนึ่งก็ชอบสมัครสวมาก แต่มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง บางปีก็ได้นะ anyway ก็ ก็ คือคนเหล่านี้ คือถ้าสมมติคุณจะทำงาน เอ็น จี โอ คุณก็ทำไปเลยครับ คุณทำไปเลย คุณอย่ามาเป็นรัฐภาครัฐภาครัฐอะไรของคุณ แล้วจะมาอ้างว่า มันต้องเข้าเป็นภาครัฐ ต้องไปเป็นผู้มีอำนาจรัฐ เพื่อจะแก้ปัญหาได้ งั้นแสดงว่าที่มึงทำงานมาตอนแรกอ่ะ ก็ผิดคอนเซปต์แล้วล่ะ เพราะ เอ็น จี โอ อ่ะ มันไม่ได้พึ่งอำนาจรัฐ มันเป็นการพึ่งอำนาจของคนทั่วไป แต่จะตรวจสอบอำนาจรัฐ นะครับ ก็เท่านี้แหละ ทีนี้บ้านเราเนี่ย อย่างที่บอกอ่ะ อีพวก เอ็น จี โอ เอ็น จี โอ อะไรเหล่านี้ เวลาออกข่าวบ่อยๆ เรื่อง โอเค บางเรื่องก็มีประโยชน์นะ ทุจริตยาในโรงพยาบาล อะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนนั้นน่ะต้องบอกว่าสื่อช่วยเต็มที่เลยนะ สื่อช่วยเต็มที่ แต่ขณะเดียวกันก็ มันก็นำไปสู่การที่รัฐมนตรีคนหนึ่งในกระทรวง อ่า สาธารณสุขอะ ก็ถูกจับเข้าคุก แต่ว่าก็มาถูกจับได้ก็หลังจาก
เสียไปยัง
หนีไปแล้ว เอ่อหนีไปแล้ว
เสียไปแล้วใช่ไหม
รักเกียรติตายยังวะน้า ไม่ น ไม่กล้า
รู้สึกจะเสียแล้วนะเออ
ไม่แน่ใจนะ อาจจะตาย
เฮ้ยผมผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวพังปากพูดไปเดี๋ยว
ไม่แน่ใจ ๆ คือ คือรัก แต่เอาง่าย ๆ ผมพูดไปเลย รักเกียรติ สุขธนะ อะ จบ แต่ตอนเขาหนีอะจับเขาไม่ได้นะ แล้ววันที่เขาคิดว่าทุกอย่างมันจบแล้วอะ วิ่งออกกำลังกายจ๊อก ๆ ๆ ๆ ที่ เอ่อ สวนสมเด็จพระศรีอะ สวนสมเด็จย่าที่ตรงนนทบุรีอะ นนทบุรี ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ แถวปากเกร็ดอะ
อ๋อเสียไปแล้ว
เออ เดี๋ยวแล้วนะ โอเค ๆ อืม
ปีหกสอง
มันก็เสียมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะ โอเคครับก็เสียแล้ว
อืมลืมไปเลยอ่ะลืมไปเลย
เสียแล้วก็จบกันไป แต่ว่าที่ผมยังจำเขาได้ เพราะตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ไอทีวี แล้ว โอ้โฮ เราก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับทุจริตยาในโรงพยาบาลอะไรมากเลยนะ ร่วมกับไม่ว่าจะเป็นหมอชนบท ชนเบิด ช่วยกันทำข่าวนี้ เพราะว่าหลักฐานมันชัด อะไรประมาณนี้ แต่ว่า หลังจากนั้น NGO บางคนก็ ก็ดูลอย ๆ ลอย ๆ ลอย ๆ แล้วก็ โอเค แน่นอนครับ เขาก็ทำงาน แต่ขณะเดียวสื่อก็ช่วยเขาเยอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ตอนหลังก็อยากจะไปเล่นการเมืองเป็น สว สว อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ โอเค Anyway ก็ว่ากันไปนะครับ พอดีน้าหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา ก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดก่อน